เยาวชนชายเดี่ยวอายุไม่เกิน สิบ ปี รอบที่สอง คู่ที่ หกสิบสอง ถึงคู่ที่ หกสิบห้ารายงานตัวครับ
ไว้แล้วหมดเวลาแล้ว เขาทำอะไรอ่ะติดขอบอยู่เหรอ ไวกว่านี้ไวกว่านี้กระโดดหน่อยไวกว่านี้ พร้อมเล่นพร้อมเล่นลูก ยางไม่ดีไปหมดแล้ว ใจเย็นใจเย็น เอาให้อยู่ให้อยู่กดให้อยู่ เขายังไม่ได้ออกตบเลยเนี่ย เอ่อพอเคาะมาลูกมันจะเบาเราก็ต้องดันให้หนักไม่ใช่ปล่อยให้ลูกเบา
ต้องดันให้หนัก
ก็เคาะให้แรงขึ้นเพื่อให้ลูกมันพุ่งเราเคาะไม่ข้ามเน็ตบ่อยมากกี่ลูกไป เออ ถ้าไม่ได้จริงๆก็สลับไม้เป็น เป็นยางเรียบไปเลย แล้วใส่สะบัดหน่อยก็ได้ถ้าจะไม่เคาะถ้าเมื่อเขาตั้งมาให้เราตบเราก็สะบัดใส่เลยเอาเม็ดนั่นแหละสะบัดใส่เลยไม่ใช่เคาะข้ามเฉยๆอย่างเดียว เอ่ออันดับแรกหนูจะต้อง วิเคราะห์คู่ต่อสู้แล้ว เล่นตามที่หนูมั่นใจไม่ใช่ว่า เอ่อเล่นด้วยความเก่งอย่างเดียวโอเคครับเนาะ วิเคราะห์เขานะเขาเล่นยังไงแล้วเราเล่นยังไงโอเค แรกเลยนะ ไม่ขอฟรี
แล้วก็ได้เป็ดอย่างดี ผมไปเที่ยวเมืองนางเรียนไปทำของโง่ เขาไปเยอะมาก
ขอบคุณเขาหรือยัง
เขาแจกให้เฉพาะโรงเรียนที่มาสนใจ
ปิดได้ปิดเลยแบงค์ปิดเลยไม่ต้องเคาะแล้วลูก เอ้ยเห็นไหม ไม่เป็นไรโอ้สวยลูกก็สวยมาก ดี พี่ถ้าเคาะแล้วได้จังหวะเขาก็ตบใส่ พร้อมเล่นลูก ยกตัวมาตบเลย เอ็มเอ็มยกตบได้ก็โยกตบเลย พอเราเคาะเต็มจะตบก็โยกตบได้เลย เฮ้ย ลึกหนักๆหน่อยตัดหนักๆหน่อย ดีดีดี พร้อมพร้อมพร้อมเล่นพร้อมเล่น กดดิอย่ากระโดดหนีกระโดดกด เออ อย่ากระโดดหนี ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช้าช้าแล้วช้าแล้ว โดดกระโดดกระโดดดี
ชัยวัฒน์ อาการวานิช เอส ไอ เอส ดี รายงานตัวด้วยครับ
ไม่มีอะไรจะสอน ยางเองมันเป็นปัญหาแล้ว
เกม
กดไม่อยู่แล้ว
ลูกลูกลูกเขาปล่อยมาอยู่ไหนถูก
อะไรเล่นให้สนุกให้เต็มที่
เวลาถ้าลูกถ้าลูกเขาปั่นก็
กล้าเล่นกล้าเล่น ต้องหาจังหวะชิงออกก่อนหนูจะไปเคาะข้ามเขาไปเรื่อยๆไม่ได้พอเขารู้เองจะรู้ว่าเขาเคาะข้ามมา ปิดตัวเพื่อที่จะตบได้เลยเข้าใจป่ะเออแล้วก็เกมสุดท้ายแล้วแมตช์สุดท้ายแล้วก็เล่นให้เต็มที่ครับ แล้วก็ หาจังหวะอย่าไปกลัวเข้าใจป่ะ
เขาเขาแต่ละโฟมันแบบเล็กเดียว ต้องโฟบ้าง
เล่นดีแล้วเล่นดีแล้วแต่ว่าช้าไปหน่อยเพราะว่าขาไม่ออกแขนไม่ออก
เพราะ
กระโดดเยอะๆกระโดดเยอะๆเออ
พี่ พี่รู้ว่ามันหนาว ไป
แล้วแต่ สู้สู้สู้
ไปกลับบ้านนะไปกลับบ้านนะ นี่นะ กลับไปเรียนต่อ
เขาฉลาดเขาวิเคราะห์เขามองเราตลอดเราจะมองคู่ต่อสู้ไหมเวลาเล่น พอเอ็มเอ็มจะโยกตบปุ๊บเขายัดใส่แบ็คเลย เอ้ยเนี่ย มาลูกเขาเคาะหนักมาลูกที่ลูกที่ผมจะยก ยัดได้ยัดเลย เออ ยัดอย่างนั้นแหละลูก เห็นไหมเขาออกตัวก่อนตลอดเลย เราเคาะมาสองทีปุ๊บเขาเปลี่ยนทางแล้วเรายังเคาะให้เขาเรื่อยๆเขาไม่เราไม่เปลี่ยนทางเขา ดูเล่นไปวิเคราะห์ไปวิเคราะห์เรื่อยๆเปลี่ยนทางบ้าง เอาอะไรเอาอะไรลูกเอามา สวยสวยแล้ว เมื่อกี้โหมเร็วไปหน่อย เพราะว่าลูกมัน เด้งออกเลยหัวกดไม่ลง โอ้ยสวย เฮ้ย สวยสวยสวย พี่ ทำไมไม่เล่นเมื่อกี้ ออกให้ไวออกตัวให้ไว ระวังโดนโยก อย่าให้เขาโยกก่อนเนี่ยเราโยกก่อนเขาดิ ขอบคุณครับ ขอบคุณโค้ชด้วยไปสวัสดีลูก ขอบคุณครับ ไป รอเจอกันวัน